งงครับขี่มาแป๊บเดียว ขี่เรื่อยๆด้วย โดนอะไรไม่รู้อะ โน่นออกมาจากรูโน้น แล้วโดนอะไรสักอย่างหินเหรอ หินเหรอผมโดนหินเหรอป้งเดียวอะสะบัด แล้วลื่นครับลื่น นี่เลย นอนอยู่นู่นเลยรถ ดูกระจายกระจาย วันนี้แบกเป้ใส่น้ำมา รถ กลับทางเลยอะ นี่กำลังจะลงไปข้างล่างถนน นะครับ มันนี่ นู่นไหลมาจากนู่นเลย น่าจะ นู่นเลยนะสะบัดมาจากแถวๆนู้น โอ้เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืมมันค้างอยู่แล้วก็ดับนะครับปิดสวิตช์ไปแล้ว แต่ดูข้างล่างไม่น่าโดนอะไรเยอะว่าน้ำลงแต่ว่ามันมีกาดอยู่ เดี๋ยวไปไล่มันสิมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่ก้อนนี้ นี่ไง รอยออกมา เห็นนะครับนี่นะ เนี่ย รอยนี้นะ รอยล้อนะ ออกมานี่ ปั๊บนี่อ่ะสะกิดหินก้อนนี้ก้อนเดียวเลยอ่ะ นี่ครับ รอยยาง นะปึ๊บ จากนั้นดูนะดูความไกลนะจากก้อนนี้มันกระเด็นไปนู่นนะครับ มีประมาณสิบห้าเมตร เนี่ย ถลายปึ๊บเข้าไป หน้าปัดมาทางนี้ อ่า ปัดมานี่นะ แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ อ่าเลี้ยวไปทางนี้ ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วมันทรงตัวไม่ได้อะ มันทรงตัวไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่รอยถากบนหินใหญ่นะ มันทรงตัวไม่ได้แล้วก็ปัดปัดมาทางนี้แล้วตรงตรงนี้ล้มละ ตรงนี้ล้มละ อันนี้รอยรถผมแน่นอน ตรงไหนของรถเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง แทกแรงมาก อือหือดูดิหินเป็นหินถลอกขนาดเนี้ย แรงมาก ก็ ยาวมานี่เลยนี่รอยมานี่โอ้ยนี่อะไรครับ สติกเกอร์ไหม สงสัยสติกเกอร์ ข้างรถต้องมีแบบเนี้ยต้องมีหลักฐาน อ่ะโอเค แล้วก็กระเด็นมานี่ อันนี้คือ คือกระเป๋าผมถอดออกนะมันมันไม่ได้หล่นนะกระเป๋าผมถอดออกแต่สายน่าจะมีขาดไปบ้างละ นะครับ เดี๋ยวดูที่ ที่กระเป๋านิดนึงก่อน โอ้นี่ไง สายขาดเลยกระเป๋า แต่ข้างเดียว สายนี่เรียบร้อย นี่หน้ารถ ดูสภาพรถกันอันนี้เยอะสุดแล้วหน้าชุดหน้าเนี่ย นะแผ่นด้านขวาอันนี้มันหักอยู่แล้วนะครับ หักอยู่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็คง หักอีก นี่ปอกเร่ง แหกอันนี้ของ อันนี้ของติดรถนะ เกอร์ไปหน้าถลอกด้วย ก็ บางคนหน้า ถึงเนื้อนะครับนี่ขนาดสติกเกอร์อย่างหนานะเนี่ย แรงมาก น่าจะแรงที่สุดเท่าที่เคยล้มมาสำหรับคันนี้แหละ ไม่รวมที่นักเรียนเอาไปล้มนะ <laughs> ขี่เองอันนี้ปักเท้ามันพับ โอ้ สรุปว่ารถโอเค ข้างซ้ายสวยงามไม่มีอะไร ข้างขวาซัดเข้าขมับเต็มๆนะเมื่อกี้เนี่ยตุ้มเลยอะ ดูนะ ถ้าไม่ได้หมวกกันน็อกนะ มันจะไปขนาดไหน ส่วนมือ ก็มีถูพื้นหน่อยนะ ตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรมันมีนวมพอดีอะเออ ข้างซ้ายไม่เป็นไร ข้างขวาศอกนี่น่าจะมีแผล คิดว่านะแสบๆอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ถึงครับไม่ถึงเนื้อใส่กันบิดไว้ อ่ามันจะเป็นการล้มนอนด้านขวาลงมานะครับนอนด้านขวาลงมาเนี่ยมันเรามาดูนะว่า มันมีตรงไหนบ้างที่เสียหายนอกจากด้านหน้ารถที่เห็นเนี่ย นะครับมาดูรอยที่ตั้งแต่โช้คนะไม่เป็นไร กาดโช้คที่ติดสติกเกอร์ของดัตอยู่เนี่ย สังเกตนะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลย นะครับแล้วก็มาดูที่ชิ้นหม้อน้ำปีกหม้อปีกหม้อน้ำปีกข้างถัง มีปลายตรงเนี้ยที่ถลอก นะครับ นิดเดียว แล้วที่เหลือทั้งชิ้นเนี่ย มันไร้ริ้วรอยเลยนะ มันไม่มีรอยอะไรเลยมีแต่แบบเป็นคราบเหมือนแบบคราบดินอะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยมันเป็นข้างหม้อน้ำด้วยนะแล้วหม้อน้ำของของ ดับเบิลยู อาร์ เขามีโครง กันอยู่ผมก็ไม่เห็นรอยถึงโครงว่ะ เออเดี๋ยวดูดีดิ อ๋อมีนิดนึงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่เหรอ อ่ะช่วยกันดูหน่อยครับใช่ไหมครับใช่รอยถลอกไหมผมดูว่ามันไม่น่าใช่นะ ตรงเนี้ย เออแต่ถ้าใช่มันก็กันหม้อน้ำไปได้แล้วแหละมันก็เซฟหม้อน้ำไปแล้วแหละ ส่วนชิ้นท้ายชิ้นป้ายเบอร์ข้าง กลิปไม่โดนพื้นเลยมั้ง นะเพราะว่าตัวนี้มันรับไว้แทน เมื่อกี้นี้พักเท้ามันพับเข้ามานี่เลยนะครับพักเท้าพับเข้ามาเลย แล้วก็ขาเบรกงอเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ อีกทีก็นี่ที่เพลาล้อ เพลาล้อหลัง นะครับมีรอยตักดินขึ้นมาอยู่เห็นเห็นอยู่ นะครับเท่านี้เอง นี่ความเสียหายนะแล้วก็ที่มันจิ้มแน่ๆคือ handle นะครับปลายแฮนด์เนี่ย ล้มส่วนมากเนี่ยปลายแฮนด์มันจะถึงแล้วมันจะค้ำนะครับมันทำให้ชิ้นพวกอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ที่รับไปคือตรงปลายแฮนด์ปลอกแฮนด์ถ้าเป็นฝั่งขวาก็จะ น่าจะต้อง ซ่อมตรงนี้นะครับด้านขวา ส่วนมือเบรกอันนี้อันนี้คือมันมันหักอยู่แล้วนะ มันหักอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนใหม่มาก็คงหักอีก <laughs> เออ อ่ะนี่คือความเสียหายของ ของรถที่ที่ล้มลงวันนี้นะครับก็คือ ระยะถลายก็พอสมควรเลยนะจากนู่นเลย นะครับนะจากแถวๆนู้นนะลงพื้นแถวๆนั้นนะ ตู้มนะแล้วก็กิ่งมาถึงนี่ ไหลมาถึงนี่มานอนอยู่ตรงนี้นี่ผมเพิ่งพลิกขึ้นมา ก็รถวิบากนะมันออกแบบมา เพื่อการล้มอยู่แล้ว ถ้ามันไม่แบบ สะบัด ม้วนตีลังกาจริงๆอ่ะความเสียหายมันก็ไม่ค่อยเยอะครับ ล้มเปาะล้มแปะล้มลุกคลุกคลานล้มลื่นล้มถลาย มัน จับตั้งแล้วขี่ต่อได้นี่คือรถวิบากสไตล์ อ่าเอนดูโรที่เรารู้จักกันนะครับ ให้ดูอันนี้เป็นเคสที่ผมล้มจริงๆนะ <laughs> ล้มก็เลยเออยังไม่ทันได้ย้ายที่อะไรก็เลยเอามาให้ดูกันว่าอะไรอย่างไรบ้างเนาะโอเคครับขอบคุณครับ